ในปี สองพันยี่สิบหก โลกการบินทหารได้เดินทางเข้าสู่ยุคใหม่ของเครื่องบินขับไล่ล่องหนและเทคโนโลยีสุดล้ำที่ไม่เคยมีมาก่อน และชื่อที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในตอนนี้ก็คือ Tempest ของสหราชอาณาจักรและพันธมิตรยุโรป และ NGAD ของสหรัฐอเมริกากองทัพอากาศไทยหรือ RTAF แม้จะยังไม่ได้เข้ามามีบทบาทตรงกับโครงการเหล่านี้ แต่ก็ให้ความสนใจอย่างมากต่อการพัฒนาและทิศทางใหม่ของโลกการบินรบ เพราะอนาคตของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ย่อมได้รับผลกระทบจากการถือกำเนิดของเครื่องบินรุ่นที่ หก เหล่านี้ Tempest เป็นโครงการร่วมของสหราชอาณาจักร อิตาลีและญี่ปุ่นซึ่งมีเป้าหมายที่จะสร้างเครื่องบินขับไล่ยุคที่ หก ที่สามารถตอบโจทย์ทั้งความล่องหนขั้นสูง ความเร็วที่เหนือกว่าและระบบอาวุธที่สามารถเชื่อมโยงเข้ากับแพลตฟอร์มอื่นได้ Tempest ถูกออกแบบมาให้มีขีดความสามารถในการควบคุมโดรนหลายลำในเวลาเดียวกัน รวมทั้งระบบ เอ ไอ ที่จะช่วยนักบินตัดสินใจได้แม่นยำขึ้นในเสี้ยววินาที และการบูรณาการเข้ากับระบบเครือข่ายรบสมัยใหม่ ในอีกฟากหนึ่ง NGAD หรือ Next Generation Air Dominance ของสหรัฐอเมริกาได้ถูกวางตัวให้เป็นผู้สืบทอดบัลลังก์ต่อจาก เอฟ ยี่สิบสอง Raptor และ เอฟ สามสิบห้า Lightning ไอ ไอ NGAD ถูกสร้างขึ้นจากแนวคิดที่จะไม่ใช่แค่เครื่องบินรบหนึ่งลำ แต่เป็นระบบนิเวศขององค์การรบทางอากาศ ที่รวมเครื่องบินขับไล่ล่องหนหลักเข้ากับโดรนติดอาวุธ เซ็นเซอร์ขั้นสูงและระบบควบคุมอัตโนมัติ NGAD ถูกออกแบบเพื่อครองอากาศในสนามรบอนาคต ไม่ว่าจะเป็นการรบในระยะประชิด การยิงขีปนาวุธพิสัยไกลหรือการทำสงครามอิเล็กทรอนิกส์ เมื่อมองในภาพรวม Tempest และ NGAD ต่างเป็นสัญลักษณ์ขององค์การแข่งขันที่รุนแรงระหว่างยุโรปและสหรัฐอเมริกา ในการพัฒนาเครื่องบินรุ่นที่ หก แต่ละโครงการมีจุดแข็งที่แตกต่างกัน Tempest เน้นการบูรณาการระหว่างประเทศและการใช้เทคโนโลยีที่ยืดหยุ่น ส่วน NGAD เน้นความได้เปรียบทางเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำกว่าใคร และการลงทุนแบบไม่มีขีดจำกัดของกองทัพอากาศสหรัฐ สำหรับกองทัพอากาศไทยแล้วการพัฒนาของเครื่องบิน สอง โครงการนี้เป็นสิ่งที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิด ปัจจุบันไทยมีกริปเอนซี ดีประจำการและอยู่ในช่วงการตัดสินใจเพื่อจัดหาเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่แทน เอฟ สิบหก เอ บี ที่ใกล้ปลดประจำการการที่ยุโรปและสหรัฐต่างเปิดตัวเครื่องบินรุ่นที่ หก ในทศวรรษนี้จะเป็นตัวกำหนดทิศทางว่าไทยจะเลือกเข้าข้างการพัฒนาของใคร หรือจะยังคงใช้รุ่นที่ สี่จุดห้า และ ห้า ต่อไป ในด้านเทคโนโลยี NGAD คาดว่าจะมีความได้เปรียบกว่าอย่างเห็นได้ชัด ทั้งในเรื่องเครื่องยนต์ที่สามารถบินได้ไกลและประหยัดน้ำมันมากขึ้น ระบบ stealth ที่ก้าวข้ามข้อจำกัดของ เอฟ ยี่สิบสอง และ เอฟ สามสิบห้า ไปอีกขั้นและระบบอาวุธที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามภารกิจ แต่ Tempest เองก็ไม่ได้น้อยหน้าเพราะถูกออกแบบมาให้รองรับอนาคตที่การรบไม่ใช่แค่เครื่องบินสู้กับเครื่องบิน แต่เป็นเครื่องบินที่ควบคุมฝูงโดรน การทำงานร่วมกับระบบป้องกันภัยทางอากาศ และการบูรณาการเข้ากับพันธมิตรหลายประเทศ อีกประเด็นที่น่าสนใจคือเรื่องต้นทุน NGAD ถูกคาดหมายว่าจะมีราคาต่อเครื่องสูงกว่า สามร้อย ล้านดอลลาร์ ซึ่งเป็นราคาที่สูงที่สุดในโลก ในขณะที่ Tempest มีแนวโน้มว่าจะถูกกว่าเพราะใช้การลงทุนร่วมกันของหลายประเทศ จุดนี้เองทำให้หลายชาติที่ไม่สามารถจ่ายราคา NGAD ได้อาจหันมามอง Tempest แทนรวมถึงประเทศในเอเชียที่อยากได้เทคโนโลยีใหม่แต่ไม่อยากผูกขาดกับสหรัฐมากเกินไป สำหรับประเทศไทยแล้วคำถามใหญ่คือไทยจะมีศักยภาพในการเข้าถึงเทคโนโลยีรุ่นที่ หก ได้จริงหรือไม่แม้ว่าจะไม่สามารถซื้อ NGAD ได้โดยตรงแต่ไทยอาจเลือกเข้าร่วมโครงการที่มีความเป็นมิตร เช่น Tempest ผ่านการทำงานร่วมกับญี่ปุ่นหรือยุโรปซึ่งจะเปิดโอกาสในการถ่ายทอดเทคโนโลยีมากกว่า ในอีกด้านหนึ่งไทยก็อาจเลือกที่จะพัฒนาไปในทิศทางของเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ ห้า อย่าง เอฟ สามสิบห้า หรือ Gripen E F ก่อนแล้วค่อยก้าวสู่รุ่นที่ หก ในอนาคต เมื่อมองในเชิงกลยุทธ์การที่ทั้ง Tempest และ NGAD กำลังพัฒนาในเวลาเดียวกันแสดงให้เห็นถึงการแข่งขันที่ไม่ใช่แค่ด้านเทคโนโลยี แต่ยังรวมถึงการเมืองระหว่างประเทศด้วย สหรัฐต้องการรักษาความเป็นผู้นำด้านการทหาร ในขณะที่ยุโรปต้องการสร้างความเป็นอิสระทางการป้องกันและลดการพึ่งพาสหรัฐ ญี่ปุ่นเองก็เข้าร่วม Tempest เพราะต้องการความมั่นคงในภูมิภาคเอเชียตะวันออกที่จีนกำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว สิ่งเหล่านี้ล้วนส่งผลต่อดุลอำนาจในอนาคต ในวิดีโอนี้จาก SUF Motor เราจึงเห็นว่า Tempest และ NGAD ไม่ใช่แค่เครื่องบินแต่เป็นสัญลักษณ์ของอนาคตสงครามทางอากาศ ใครจะเหนือกว่าในปี สองพันสามสิบ ยังเป็นเรื่องที่ไม่สามารถฟันธงได้ แต่สิ่งที่แน่ชัดคือพวกมันจะเปลี่ยนกติกาขององค์การรบไปอย่างสิ้นเชิง ไม่ว่าจะเป็นไทยหรือประเทศใดก็ตาม จะต้องเตรียมรับมือกับความเปลี่ยนแปลงนี้ และสุดท้ายเมื่อเรามองไปข้างหน้าสิ่งที่น่าติดตามคือว่า RTAF จะเลือกเส้นทางใดในการปรับปรุงกองทัพอากาศ ไทยจะยังคงอยู่กับเครื่องบินรุ่นที่ สี่จุดห้า อย่างกริเพนและ เอฟ สิบหก ไปอีกหลายปี หรือจะกระโดดเข้าสู่เครื่องบินรุ่นที่ ห้า อย่าง เอฟ สามสิบห้า ก่อนจะก้าวไปสู่รุ่นที่ หก และคำตอบนั้นจะเป็นตัวกำหนดสถานะของไทยในภูมิภาคนี้อย่างแท้จริง